2 นาทีไม่ขยับไม่ขยื่นอ่ะต้องถ่ายวิดีโอ
โอ้เดี๋ยวนี้ไง
เนี่ยไม่ขยับไม่ขยื่น2 นาทีแล้ว แปลกประหลาดไหมล่ะ เขาเนี่ยแหละเขามาดนให้เราแล้ว นับไก่ได้นะครับ ตอนนี้ที่ตัวที่ไม่ขยับเขยื่นเลยนะครับ ก็คือ5 ตัว เนี่ยตรงมีตรงนี้อีก ตรงนี้2 ตัวจะขยับนะ นี่ไม่เกี่ยว แต่ตรงจุดนั้นอ่ะ ไม่ขยับเลย5ตัวสีดำอ่ะ5 ตัวสีแดง 2นู่นนู่นมีไก่ป่ามาด้วยนู่นจีนู่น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 ไก่ป่านู่นนู่น
ไหนสอง ไหนอ่ะถ่ายดูดิ หยิบไป
นู่นนู่นนี่ครับมี
หยิบไป
อ๋อมีไก่ป่ามาอยู่ด้วยนะครับตัวนึง
เออใช่ด้วย โอ้มันตื่นไก่ป่านี่เองมันถึงได้แง่ง
นะฮะไก่ป่ามาแล้วครับ
ตัวนี้ไก่ป่าแน่นอนเลยนะชัวร์
ไก่ป่า
ตัวเล็กๆเนี่ย
ครับ นิ่งไว้นิ่งไว้ไม่ต้องเรียก นะไก่ป่า
โอ้แสดงว่าเขานิ่งเพื่อ
เพื่อหยุดไง นี่ไงไก่ป่าจีนี่ไง
เออ
นี่คือไก่ป่านะครับนี่คือไก่ป่านะครับ นี่คือไก่ป่าครับ ไก่ป่าจะมาหาเพื่อนๆนะครับ
อุ้ยตัวเมียพันธุ์มันนะเนี่ยเอาไว้น่าเลี้ยงทำพันธุ์เลยเนี่ย
นี่ตัวเมียนะครับไก่ป่าตัวเมีย ก็คืออยากจะมาขอเป็นเพื่อนของไก่บ้าน ซึ่งถูกสะกดจิตอยู่ประมาณ3 นาทีแล้วนะครับ ไม่ขยับไม่ขยื่นเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว